งานเยอะทุกวันเลยค่ะเจมส์
ครับ ตอนนี้ก็สนุกดีครับผม หลักๆก็จะเป็นงานละครครับผม เพราะว่าถ่ายสองเรื่องก็ค่อนข้างหนักหนาสาหัสพอสมควรครับผม เราก็ถ่ายกันอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลย เพราะว่าละครจะได้ on air ครับเร็วๆครับผม
โอ้โหได้ข่าวน้ำหนักลดไปฮวบฮาบนะคะ
อ่าไม่ลดมากครับผม นิดหน่อยนิดหน่อยครับ แต่บางๆไปเยอะเหมือนกันครับ
อืม อืมแต่ว่าเราขึ้น
เป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็กินน้อยลงอะไรน้อยลงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยค่อนข้าง ครับ
ทุกวันนี้ทำงานกี่วันคะเจมส์
ก็เจ็ดวันครับผมเจ็ดวันเจ็ดวันต่อหนึ่งเดือน
ฮะ
ไม่ใช่
ก็ถ่ายทำทำงานทุกวันครับทุกวันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น โอ้แต่ก็ละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันครับแล้วก็เวลาที่อ่าเว้นบ้างจากละครไปบ้างก็ไปตามงานต่างๆแล้วก็มาซ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างเยอะพอสมควร
เหนื่อยบ้างไหม
ครับ
เหนื่อยบ้างไหม
ก็สนุกดีนะครับช่วงนี้กำลังเข้าที่เข้าทางกับละครด้วยเพราะว่าแรกๆมาจะยากหน่อยแต่ว่าพอตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางก็สนุกมากขึ้นในการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบ่นแมลงมาลงแมลงลงทวิตตรงทวิตเตอร์
ครับผม <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนครับผมทุกๆอย่างที่เป็นเอ่อสรรพสิ่งบนโลกนี้ก็ค่อยๆออกออกมาครับตอนฝนตกครับ
อืมส่งผลต่อ
แล้วว่าไปไปไปถ่ายในป่าค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเป็นพีเรียดไกลๆด้วยก็ต้องไปเซตในป่า
มีเจอกัดเจอแพ้อะไรบ้างไหมลูก
ยังครับผมมีแต่ยุงครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ยุงกัด
ยุงกับแมลง
ต้องระวังเป็นพิเศษไหมเพราะเราเป็นภูมิแพ้เลย
ก็ช่วงนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับก็ยังไม่ได้เป็นอะไรครับผม
ไม่แพ้นะต้อง
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงแบบรวดเร็วและฉับไวนะคะ ได้ที่บ้าบิน ดอท คอม ค่ะ หรือกด subscribe ได้ที่นี่เลยนะคะ